เออมาตอนจบอะเรานี่เราคุยนัดแนะกันหมดแล้วว่าเราจะตีลังกากันบนเวที
เมื่อไรที่เธอผิดหวัง ฉันจะปลอบโยนหัวใจ ตบลงตรงนี้ข้างข้างฉัน เธอไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ถ้าเธอเองยืนไม่ไหว จบลงตรงนี้ฉันจะไม่จากไปไหน ขอแค่เธอหายดี ในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้
แป๊บนะครับ นิ่งๆนะ
เฮ้ย เรามาลองคบกันดูไหม 我们เจหว่องปะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้
ที่เลือกเพลงนี้มา
เรียนกัปตันนิวโปรดทราบ เชิญคุณนั่งประจำที่และโปรดรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย พวกเราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
จักรวาลของพวกเรา
อันนี้คืออะไร
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม ก็ ชอบประโยคเมื่อกี้มากๆที่บอกว่าคือผมอาจจะชอบพูดแหละว่าตลอดไปมันไม่มีจริง แต่ขอบคุณที่เราได้มาเจอกันนะครับ อยากจะบอกว่า ในอนาคตมันจะยากจริงๆมันจะมี เขาเรียกว่าสิ่งท้าทายที่แบบเยอะมากๆจริงๆ แต่ผมจะไม่กลัวครับเพราะว่าผมมีทุกคนอยู่ ดีใจที่เราได้มาเจอกันนะครับ ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ ได้รับความรักมา แล้วเราก็อยากจะมอบความรักนี้กลับไป ในผมขออนุญาต พูดถึง mewlions หน่อยนะครับ อยากจะพูดถึงทุกๆคน ที่คอยติดตามผม อย่างที่ทุกคนทราบแหละว่าโลกเนี่ยมันมีคนเยอะมากๆจริงๆมันมีโอกาสน้อยที่เราจะได้มาเจอกัน แต่เราก็ได้มาเจอกัน และทุกคน มอบความรักให้ผมทุกคนคอยสนับสนุนผมคอยให้กำลังใจผม ผมก็เลยตั้ง ชื่อ mewlions นี้ขึ้นมาเพราะว่า you are one in a million นะทุกคนเป็นหนึ่งในล้านคุณเป็นคนที่พิเศษมากๆมันพิเศษมากที่เราได้มาเจอกันครับผม มันไม่มีคำพูดอะไรเลยนอกจากขอบคุณมากจริงๆขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณมากจริงๆครับผม ขอบคุณมากจริงๆครับผม ขอบคุณมากจริงๆครับผม ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผม ก็ ถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคน ก็เคยสัมภาษณ์ไปหลาย ๆ ครั้งว่า ในงานนี้จะมีเพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับทุกๆคนครับผม ในอนาคต สิ่งต่างๆที่จะก้าวเข้ามาสิ่งต่างๆที่ผมจะไปสู่จุดนั้นความสำเร็จต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีทุกๆคนอยู่ในตอนนั้นครับผม ก็ ถ้าใครลองได้ก็ช่วยกันลองนะครับเพลงนี้ If I Ain't Got You ครับ Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game.
So nothing in this whole wide world don't mean a thing if I ain't got you with me, baby.
ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆ
ฉันไกลๆ
มองฟ้าและถอนหายใจ เหมือนเราได้คู่กัน
เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เราเป็นความฝัน
กาลครั้งหนึ่ง ดีใจนักที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่
ฉันจะอยู่
โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษ
ฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น